เดี๋ยวซื้อไปกินอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าดาพามาเล่นสวนผักค่ะ อากาศหนาวๆ เนาะค่ะเนาะ แดดกะแดด ลมกะลมค่ะพี่น้อง <laughs> เอาไปเบิ่งผักนำกันค่ะ ซื้ออยู่สวนเพิ่น ผักปลอดสารเนาะค่ะ
มาชมกันจังมาเอาก็ได้
สวนผักเพิ่นค่ะพี่น้อง โอ้ย งามเลย อันนี้เพิ่นขายถุงจักบาทไหมคะ
ไม่ใช่ บ่มีค่ะ ถุงละ 20 บาทค่ะ
โอ้ย ถุงละ 20 บาทพี่น้อง
ใหญ่ๆ เลย
20 บาทพี่น้องเบิ่ง
ใหญ่ๆ
ขนาดแม่ค้าก็สวย
เนื้อแน่น หวานค่ะ
แม่ค้าก็สวยเด้อพี่น้อง อุ้ย งามค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ถือๆ ค่ะ 20 บาท อันนี้เขาเอิ้นบักเขือหยังคือน้อยๆ งามแท้
เชอรี่ พันธุ์ราชินี เชอรี่ราชินีค่ะ
โอ้ เชอรี่ราชินี
เพื่อสุขภาพ หวาน อันนี้กิโลหนึ่ง
อันนี้จักบาท
กล่องละ 20 บาทค่ะ
โอ้ย ถืกคักพี่น้องเบิ่งเนี่ย อันนี้อยู่ไสฮะ
นี่เลย ด้านหลัง ด้านหลังแปลง
งามคัก เดี๋ยวสิเอาอยู่
จ้ะ
เขือ
20 บาทค่ะ
ถุงละ 20 บาทหมดเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้ย ถืกคักพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เขือเปราะงามๆ ค่ะ แล้วเบิ่งถุงบักใหญ่เลย
ใหม่ๆ ค่ะ
เด้อ ผู้ใดผ่านมาทางนี้มาซื้อเด้อค่ะพี่น้อง
ถั่วกำละ 10 บาทค่ะ
นี่
อันนี้ก็ 10 บาท
10 บาท ถั่วก็ 10 บาท หอมก็ 10 บาท บักใหญ่เลยค่ะ พุ่นน่ะ ผักตัดปลอดสาร
จ้า เก็บขึ้นมาใหม่ๆ เลย
โอ้ย เดี๋ยวสิมาเอา
จ้า ส้มแดงเลยจังไหม
คืองามแท้
สำหรับเอาไปปลูกตรงนี้นะคะ
เนี่ย แม่หอมพี่น้อง
นี่ สำหรับไปปลูกตรงนี้
ต้นหอม
หอมแดง
หอมแดงบ่คะ
จ้า หอมแดงเอาไปปลูก
มันสิบ่เป็นดอกแม่นบ่
บ่ บ่ บ่เป็นหอมแดง
หอมแดง
หอมดอกต่างหากเลยค่ะ
ผักงามค่ะ
เอาเป็นโลว่าโลละ
ผักปลอดสาร ตรงนี้พี่น้อง นี่จะต้นงามๆ ค่ะ
เพราะว่าพาเพิ่นมาเที่ยวซื่อๆ เพิ่นไลฟ์สดไปพุ่นนะ ออกต่างประเทศพุ่นนะ เลยเพิ่นพา
พริก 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 พริกค่ะ พริก
มาส่งของเงินเดี๋ยวขึ้นมาให้เงินน่ะ
ถุงละ 10 บาทมานี่ อุ้ย ผักงามค่ะ อุ้ย กะหล่ำแหม
กะหล่ำนะคะ
ไปทางไหนหมดอ่ะ ไปแล้วบ่ โอ๊ด หัวกะหล่ำพี่น้อง ว่าแม่นกิโล 2 โลพุ่นติ
35 บาท
ค่ะพี่น้อง มันสดๆเลย จากป่าจากสวนเลยค่ะ เดี๋ยวป้าดาพาไปเบิ่งสวนเด้อค่ะพี่น้อง งามคักพี่น้องเบิ่ง อ่ะ วันนี้ป้าดาพามาสวนผักเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หาซื้อผักไปกินค่ะ ป่าบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง น้ำประปานะคะ เดี๋ยวมาทางนี้เด้อค่ะ อำเภอเกษตรนะคะพี่น้อง บ้านสำราญนี่ค่ะ โอ้ยค่ะพี่น้อง เบิ่งกวางตุ้ง งามคัก นี่ผักกาดชีข้าว ชีข้าวค่ะพี่น้อง โอ้ พุ่นน่ะ งามคัก ผักปลอดสารค่ะ มีบงจอพร้อมค่ะพี่น้อง ผักบุ้ง บ้านเพิ่นใกล้แม่น้ำเนาะค่ะเนาะ ใกล้น้ำ แม่น้ำใหญ่ค่ะ อู้ แม่น้ำ สะออนนะคะพี่น้อง งามคัก ผักบุ้ง ผักบุ้ง งามคักค่ะพี่น้องมึง หอมบัวค่ะ หอมบัว หอมแดง โอ้ย ผักบุ้งแหม สูงเพียงหัวเข่าเลยเด้อค่ะพี่น้อง ผักงาม งาม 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 โอ้ย ลมแฮงค่ะ วันนี้ลมแฮงแฮง ผักคะน้าค่ะ อยู่ริมทางเลยค่ะพี่น้อง พริก โอ้ย สะออนหน่วยพริกเด้อค่ะพี่น้อง งามค่ะ แค่นี้ค่ะพี่น้อง ได้ขายเนาะ เป็นพื้นที่เศรษฐกิจ บ่อน้ำ ผักบุ้งผักหยัง
ใส่ยายให้ลงไปทางใดอีก
เดี๋ยวงามคัก อุ้ย สะออนผักเพิ่นงามคักเนาะ
ไผคืองามแท้แปลงนั่นน่ะ
ค่ะพี่น้อง มาเด้อ ไผแวะมาทางนี้มาซื้อผักเด้อ งามงามค่ะ แม่ค้าก็เก็บดอกกวางตุ้งไปขาย โอ้ย นึ่งใส่ปลาสดๆ นี่เนาะ สาวๆ ไปพากันไปเบิ่งผักเนาะพี่น้อง มันอยู่ใกล้แม่น้ำค่ะนี่ แม่น้ำก็ใส่น้ำประปาขึ้นมา หนองบัว ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ค่ะ ป้าดาพามาเบิ่งผักค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวซื้อไปกินอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ตลาดนัดค่ะ มีเอาลงเป็นหยัง กำละ 10 บาทบ่คะ
จ้า
ป๊าด พี่น้อง ต้องไปเบิ่ง กำละ 10 บาท กำบักใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ แม่ค้าใจดี
เอามาพอดี
อันนี้ก็ 10 บาท อ๋อ นี่แม่แดง
มาดอกผักซอยนั่นนี่
พันธุ์
มาจากนี่บ่
พันธุ์อีหยังก่อนฮะ
เอามาแต่อันนี้อันราชินี อันสีแดงอันมันของอัน
ราชินี เหลืองหวานนะคะพี่น้อง กินเพื่อสุขภาพอะ มา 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 ป้าดาสิพาซื้อผักกันเด้บาดนี้ จะพาซื้อผักแล้วนะคะ เอา อันนี้อันหนึ่ง
มะเขืออ่อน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  บ่ บ่ เจ้าของบ้านเขา
อันนี้อันหนึ่ง
อันนี้ 10
อันนี้ 20 หมดอยู่นี่ เออ อัน 10 บาท แม่ถุงบักใหญ่หนึ่ง
อุ้ย มันอ่อนป้า นะ
10 บาท เอานี่ เอานี่ เจ้านี่ เอานี่ อันนี้สิผัก อันนี้กำ อันนี้กำใหญ่กำเท่าไหร่
อันนี้ 50
โอ้ย 50 บาท อันนี้กำละ 10 บาทบ่ 10 บาท อันนั้นเจ้าเดียวกันบ่ อันนี้ของเจ้า นี่
ดอกหอมบ่เอาบ่
ดอกหอมอยู่เฮียนมีอยู่ มาซื้อผักมาค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ป้าดาซื้อแล้วค่ะ ได้หอมแดงเลยค่ะ โอ้โห อันหนึ่ง 35 บาท ทั้งแจกทั้งแถม แม่ค้าว่าซื้อครบ 50 บาทแถมค่ะ แถมค่ะ นี่ของแถมค่ะพี่น้อง อุ้ย จะได้สิกินหมด ว้า ป้าดาได้หลายเด้อพี่น้อง กินอยู่เป็นเดือนก็บ่หมดเด้อค่ะพุ่น มีทั้งมะเขือเปราะ มะเขือเทศ หัวไชเท้า โอ้ย
เอาใส่ทางในเด้อของเฮา เก้าถุง
มันจะกินหมดพี่น้อง มีหอมแดงพร้อมค่ะ ครบ 50 บาท เพิ่นสิแถมผักค่ะพวกนี้ ผักแถมกันไปซื้อตลาด 50 บาทเด้อ นี่ 60 บาท โอเค ฝากเพียงแค่นี้ค่ะ พากันซื้อผักไปกินค่ะพี่น้อง อย่างงามค่ะ ราคาสวนเพิ่น ริมทางเลยค่ะพี่น้อง ฝากเพียงแค่นี้ค่ะ กลับแล้วค่ะพี่น้อง ได้ผักหลายแล้ว โอ้เนาะ กองบักใหญ่กันไปซื้อตลาดหมด 300-400 ไปเลยนี่ค่ะ ผักเต็มรถเลยพี่น้อง เอ้ย กินเลย กินเลย
เอาเงินมาจ่ายนะ
ผัก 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 รถ รถเลย มีแต่ผัก ผัก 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 ไปแล้วค่ะ หม่องเพิ่นขายผัก
มันเมา
ตายแล้ว เครื่องเหนียวบัดนี้เอาแล้ว
โอ้ย ผักถืกหลาย
สิกิน